มาครับ แมตช์ตามคำขอวันนี้นะครับ มีคนขอเข้ามาว่าอยากดู DX ปะทะกับ Brother of Destruction นะครับ จัดให้เลยครับ
Guys, it doesn't get more
มาวันนี้เรารับบทเป็นชอนไมเคิลนะครับ
of destruction.
วิ่งไปขวางลำตัวใส่เคนก่อน
Kane and The Undertaker have been laying waste to their opponents for decades.
อ่าแล้วก็ Triple H ประกบคู่กับ The Undertaker ไป
Together and celebrate.
เราจัดการเคนนะฮะ
Should be no different. This is what they do.
แมตช์นี้ไม่มีกฎกติกานะครับ
Crosses their
ใช้อาวุธได้หมดเลย แล้วก็เป็น tornado tag ด้วยนะ ไม่ต้องแตะมือครับ ลุยๆกันไปเลย
madness.
โอ้โห โดนขึ้นมาโดนเคน เอาอันเดอร์เทเกอร์มาเล่นเราต่อ จับ
To describe
ยกขึ้น sidewalk slam เล่นลูกหนักครับ ทิ้งขาอีกหนึ่งที เคนในปั๊ม Triple H โอ้โห โดนอันเดอร์เทเกอร์กระทืบอยู่ เข่ากระแทก
What a knee down to
อันนั้นก็ทุบโอ้โห กด
axe handle
กดไม่โดนจังหวะปุ่มสักสักอันเลยเนี่ย
That definitely wasn't Triple H's game plan.
เคนมาเล่นต่อ โอ้โห เดี๋ยวให้ลุกบ้าง เอาเคนกด Triple H นะครับ
He gets an
ยัง
kick out. Not
อันเดอร์เทเกอร์ยังตามเราอยู่ ทำอะไรพี่ เอาอาวุธครับ เมื่อกี้จดจดจ้องจ้อง
And a basement drop kick. Backbreaker. Fight is so close to our announce table.
นึกว่าจะยก อ่ะลือโต๊ะ ครับ
Yeah, I'm just gonna step aside now. Hey, wait for me.
โอ้โหโดนรวบอีก อย่างลือไม่ทันเสร็จเลย
An element of danger inherent in
เฮ้ยโดนเอามันนอนกับโต๊ะ
match, isn't there, Corey?
เอาอันเดอร์เทเกอร์ชูมือข้างบนก็นัวเนียกันไปนะครับ เอา
Superstar in the ring
โดน ดี ดี ที อีก
you have to worry about everyone in the locker room that they're
ทิ้งศอกตาม
The odds in this match can swing
โอ้โห DX เป็นรองครับตอนนี้ Brother of Destruction เหนือกว่า โอ้โห โดนจับเวียง
all the time he wants.
เทเกอร์
Just leave it at this.
เทเกอร์เล่นลูกหนักตลอดนะหลบได้
Around like
โดนถีบหน้าอีก โอ้โห เคนก็จ้องข้างหลัง อ้าว เคนไม่ไม่ยอมให้ได้เว้นช่องว่างครับ กระทืบต่อ หลบได้ไม่มีประโยชน์นะครับ
Evades the attack.
อืมต่อยเอาไม่ได้ครับ โดนเทเกอร์ต่อ อ่ะ ศอกได้ครับ
Outside, what's the plan here?
Triple H มาเข่ากระแทกเคน
He turns it around.
เออ ให้ได้ ให้ได้แก้ตัวหน่อย อืม เหวี่ยงอัด
Ooh, stiff punch.
บันไดเหล็ก บันไดเหล็ก โอ้โห ให้ได้แบบ ให้ได้เป็นฝ่ายรุกบ้างเหอะพี่ เอ้า โดนเตะอีก ถือบันไดยังไม่ถึงไหนเลย
Making this even
เอาฝั่งนั้นเคนก็ได้เปรียบครับ
brought back up.
ฝั่งนี้อันเดอร์เทเกอร์ถอดเสื้อแล้ว
Uh-oh,
แทบจะไม่ได้เปรียบเลย
driven into the knee. Drops the hammer.
อ่ะข้างบน Triple H ได้ครับ แต่โดนอันเดอร์เทเกอร์เล่นงานต่อ
Uh-oh. Going for the ride.
โดนโดน chokeslam แล้ว Triple H เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
Come on, ref, get some control.
อย่าพึ่ง ตี เออ
The hell of a
เอาเคนไล่ตามหนีนะครับ
H B K high risk, perhaps looking for
อ่าขึ้นเชือกเทเกอร์เสียบไม่ได้ครับ
equalizer here.
จะบล็อกได้ต่อย
Gets reversed.
เคนไปเอาป้ายมากระโดดทุบ เอ้า โอ้โห ขวางลำตัวผิด โทษ โทษเพื่อน เอาจะตีเหรอ
With the awareness.
บล็อกได้ครับ ตี เทเกอร์มาตัดขา จังหวะเขาดีกว่า Triple H ดูไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับชอนไมเคิลเลย โดนเอาป้ายทุ่มอีก Triple H
In on his opponent now.
เคนเดินมาครับ ขวางลำตัวทันอยู่
Pride and poise personified.
มาลากคอเคนขึ้นมา จับเอาเทเกอร์ใจเย็นใจเย็นเหวี่ยงอัดกับที่กั้นคนดู แล้วเทเกอร์ก็มาสวมต่อครับ โดนเอาโขกกับขอบเวทีอีก
Undertaker's clearly looking for a fight here.
แทบจะไม่ได้ตอบโต้เลยเหรอวะเนี่ย แมตช์นี้ โอ้ โดนหัวฟาดพื้น
And an impactful display
Triple H มาก็โดนอีก
just witnessed there.
โอ้โห
Six string has
เดี๋ยวเอาติด Triple H ต่อยใครไม่โดนเลย โอ้
high cross body. The absolute
เละตุ้มเป๊ะอะงานนี้
Undertaker in effect here.
อืม พุ่งไป Suicide Dive
It's like a heat-seeking missile
อ้าวฝั่งนี้ Triple H ก็โดนต่อเนื่อง
side.
ไม่ให้ได้พักมาเทเกอร์มาขอ Sweet Chin Music หน่อย กดเลย
You kidding me? Somehow took down
เอ้า เคนไม่ช่วยครับ โอ้ ถีบหน้า
despite
เฮ้ย เคนไม่ช่วยคู่ tag team เหรอ
this could do it.
เอ้า เคนกดครับ Triple H เร็วช่วยหน่อย อืม ยัง ยังได้อยู่ครับ damage ยังไม่มากพอ เอาจะ clothesline โดนเคนจับ เฮ้ย
Classic.
Tombstone Piledriver เรียบร้อยครับ
Pile driver.
กดไหม แต่กรรมการเละไปแล้ว
Oh, that might have just
เคนจับลากไป
can't be
โขกกับ turnbuckle
Might want to
เคนจับเอาอันเดอร์เทเกอร์ใส่ Tombstone Piledriver ฝั่งนู้น เอาเคนกดแล้ว
turn his lights out.
เฮ้ย
Try and end it.
หนึ่งยัง
It's hard to believe, but it looks like
ยังอยู่ยังอยู่ อ่ะ เทเกอร์กด Triple H หนึ่ง สอง ยัง Triple H ก็ยังเหนียว
I cannot believe
โอ้โห เราไม่สามารถที่จะไปช่วยเพื่อนได้เลย จับ slam ครับเคน
Gosh, what impact.
โอ้โห เอาเทเกอร์มาทิ้งศอกซ้ำที่เคนทำไว้อีก กดเลย ต้องใช้ตัวช่วย
The count immediately.
โอ้โห ไม่งั้นแพ้แน่ครับ
Else, Cole, his opponent included. We have seen these men unleash a lot of devastating offense.
อ่ะ เคนเอาไปโขกกับ
Match hasn't ended yet.
อ่า ขอบเวที ไม่ใช่ดิ Triple H โอ้โห มั่วไปหมดแล้ว อ่ะ ฝั่งนั้น double team ครับ ต่อยกัน
It's two on one.
นอนนานเกิน
Don't do that. Heading back to the ring.
อ่ะ อันเดอร์เทเกอร์ใส่ Last Ride Triple H ครับ เรียบร้อย เคนขึ้นมา เอ้า ไม่มี Sweet Chin แต่ป้องกันได้ ขวางลำตัวไว้ก่อน
Body.
เฮ้ย ถ้าไม่ตายหมดตอนไหนวะ
Buckles we go.
หรือไม่มีตั้งแต่แรก อ่ะ ขึ้นเชือกแล้วครับ ทิ้งศอกไม่ได้ หลบได้อีก เทเกอร์จับมาลาก เอา เฮ้ย กดไม่ทัน กดช้าไป เฮ้ย Tombstone Piledriver เรียบร้อย
A pained look.
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า
He's down.
หนึ่ง โอ้โห กดไม่ได้ สอง สาม
On a win.
เรียบร้อย
He's gonna celebrate all night long.
เฮ้ย Brothers of Destruction แข็งจริง DX แทบจะสู้ไม่ได้เลยแมตช์นี้ แบบนี้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้
Victorious at last after a lot of electrifying
นี่ครับตำนานปะทะตำนาน
in this tag team matchup.
แต่ว่า
I was so impressed with how well
แบบ นี้ มันเสียศักดิ์ศรี
to the Tornado
DX หรือเปล่าอย่างนี้ต้องรีแมตช์แล้ว ขออีกรอบนะ
Destruction.
มาครับ
Dominant forces.
วิ่งเข้าไปขวางลำตัวมูดเดิมเลย
And not a lot needs to be said.
อ่ะรอบนี้ต้องชนะให้ได้ clothesline เอา Undertaker มาเล่นต่อจับยกไม่ได้ครับ
They've done to each other.
จับ
Imagine
หักคอ ฝั่งนั้น Triple H ก็ได้เปรียบนะครับเตะอีกหนึ่งที
your tracks. Well, this isn't
เอาโดนเทเกอร์ jawbreaker
Pulls them off.
ตุยท้องต่อย
Some say the only limit
อ่ะไม่เป็นไรโอ้โหโดน face first ต้นเกมอย่างนี้ไม่เป็นไร
wouldn't stand a chance.
ชัยชนะต้องเป็นของพี่วันนี้
The sky is the limit. Anything you wish you could do to get a win, you could probably arrange it here. So my advice
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อยอะไรวะโอ้โห
And did you hear the impact of that?
มึนมึน เอา โอ้โหแต่ละคนนี่มาแย่ง แย่งกันจองกระถินป๋าชอน
Midsection.
โดนเข่ากระแทกครับโดยเคน Triple H มากระแทกเทเกอร์
Just breaking down the opponent. Big right hook.
อย่าบอกนะว่าลงเอยแบบเดิมอีก
About their deadlifting prowess and just tossing them aside.
โอ้เข่ากระแทก
Any strategy of Triple H's
Triple H ลงไปข้างล่างนะครับเทเกอร์เหินโอ้โห แมตช์เมื่อกี้ไม่มีเหินนะแมตช์นี้
Nice and it pays.
ป๋าเหาะเลยเอาถอดเสื้ออีกแล้ว โอ้สงสัยจะรั้ง เมื่อกี้เหมือนเคนหยิบป้ายมานะมาเราจัดการกีตาร์ต่อ อาวุธประจำตัว เทเกอร์โดนเหวี่ยงมาตรงนี้ครับ ตี
A splinter
เออ
with that six
ใช้อาวุธให้มันคุ้มค่าในป๋า
Looking under there for something.
มาดาบเคนโด แต่เอาไม่โดไม่ได้ครับ
Into the barricade.
ไปติดกระทิกันโคดูแล้ว
Undertaker turning up the intimidation factor.
มาเตะ
Kick to the gut.
ต่อยเน้นๆยัง
Clothesline.
สวนกลับได้อยู่ครับ
Measured up and
นี่ทิ้งหมัดอีกหนึ่งที ดาบเคนโดมา ตี ตี
Cinch.
เน้นๆ
Way out and catch your breath. Look at this. No quit whatsoever.
กรรมการชาลส์โรบินสัน
And escaping
สนใจเอ้าไม่โดนอืมตี
caught in the line of fire. These are the
หมั่นไส้กรรมการ
that can put a superstar on
เอ้าโดนกระแทกตกอีก
long time.
เคนโคตรไวอ่ะเห็นตัวใหญ่คือเร็วกว่าปลาชอนหรือเปล่าเนี่ย
Something nefarious
มาเก้าอี้มา เคนตีโอ้โหง้างนานไปนิดนึง
Things get messy in a hurry.
เน้นๆครับอย่าให้ได้ลุก
Able to show any form.
อืม Triple H ก็มัวแต่ยืดโดนเอา อันเดอร์เทเกอร์เหาะก็ไม่เข้าท่า แต่ว่าก็โดนเหมือนกันครับมี damage นิดนึง
He's reaching
มากีตาร์
anything useful.
รอใครจะเป็นคนขึ้นมาเทเกอร์เอาถังมาครับ
Time to switch
เตะ Triple H เอาเบรกได้เอาเทเกอร์ไปโขกแทน
the
ใครขึ้นมาก็โดนกีตาร์เลยคนแรก เคนไหม ยังครับ เอาเคนมากระแทก Triple H
Lots of potential for injury here.
โอ้โห แข็งจริงนะทีมนี้
These superstars better be careful.
เคนชูมือ
The floor, the barricades, table, none of these things are fun to collide with.
เอาอาวุธต่อครับ อ่ะเป็นโต๊ะ
Whip back into the ring.
เออ แมตช์เมื่อกี้ไม่มีโต๊ะใช่ปะโต๊ะผู้บรรยายก็ไม่พัง แมตช์นี้ต้องมีโต๊ะพังละ
Himself up, but he's also giving his
อ่ะเคนขึ้นมาขึ้นมาตีเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เอา
lifted
มันตีไม่ตรงจังหวะ
He's re-entering the ring. Oh, God.
Clothesline เทเกอร์ลงไปขึ้นมาทำไม Triple H Spinebuster อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเราจะหยิบโต๊ะไม่ติดครับ เอาหยิบโต๊ะไม่ได้
He gets the shoulder up in two.
Triple H กดเคนได้แค่สอง
Oh, that was almost lights out.
เฮ้ยเคนมานอนทับโต๊ะอยู่แน่
Triple H, the game means
มาเอา Triple H ใส่ Pedigree ครับ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ โอ้โหจะใส่ Sweet Chin ไม่ได้ครับ
Is gonna recover from that.
Clothesline Triple H ตกเวที โอ้โหกดอะไรไม่ค่อยติดเลยแมตช์นี้ อ่ะรอจังหวะใส่ Sweet Chin เคนแล้วกัน Sweet Chin Music เรียบร้อย แต่ไม่กด
From H B K.
อ้าวเมื่อกี้มี signature ขึ้นครับ
If Triple H had
อ่าเรามีเขาเรียกว่าอะไร Showstopper เออจำชื่อท่าไม่ค่อยได้ มาจัดการ Showstopper เรียบร้อย
From the top.
เอาเทเกอร์มาถีบอีก โอ้โห ทิ้งศอกตาม
Right on the lower back.
อย่าบอกว่าแพ้คูณสองเนี่ย เอ้าโดนเทเกอร์จับ เฮ้ย กดไม่ทัน Tombstone Piledriver เรียบร้อย
Pile driver. Will that keep Michaels grounded?
เอาแตกแล้วครับ
Like Shawn's busted.
เทเกอร์โคตรหยิ่งไม่กด ทีเอชลงไปเอาเก้าอี้มา ตีเคน
As a weapon. And that move has H B
อ่าเล่นงานเทเกอร์ต่อ เออ มาช่วยเราบ้าง โอ้โห นอนแผ่ นอนแบอยู่อย่างนี้ ตอนนี้ทีเอชก็เป็นตัวแบกเกมไปก่อนนะ เอาเหวี่ยงไม่ไปครับติดเรา
Line. He'll head to the ring.
Clothesline เคนก่อนขึ้นมาทำไม ทิ้งศอกอีกหนึ่งที
The cerebral assist.
โต๊ะโต๊ะมาหยิบได้หรือยัง อ่าได้แล้วครับ
And an inverted atomic
เอาโต๊ะไป เอากางไว้ตรงนี้ก่อน
Looks like he has something planned with his table, guys. I don't want to know.
มาขึ้นเชือก กระโดดใส่ใครดี เทเกอร์แล้วกัน เอ้า ไม่ถึง
Doesn't connect.
เทเกอร์ chokeslam Triple H แล้วกดเลย เฮ้ย เดี๋ยว จะไปช่วย เฮ้ย ติด โอ้โห ดีนะ Triple H ยังไม่ยอมอ่ะ
Two and a half in the waning
เมื่อกี้ติดทั้งกรรมการติดทั้งเคน งงมาก โดนเคนเข่าดัก เอาลงยากมากสองคนนี้
Hope he's got a plan.
หมอบกระแตตุยเลยครับ DX อ่ะที่ไปเดินไป เจอเทเกอร์เล่นต่อบอกแล้วอย่าไป ป้ายมา stand stand by ป้ายไว้รอ เคลี้ยงใส่เทเกอร์เต็มเต็ม เคนไปเอาแบกบันไดมา อ่ะเอาโต๊ะมาครับ
Evades their offense.
เคนวิ่งเข้ามาเข่าดักอีกรอบนึง โอ้โห เราจะสวนไม่ทัน ทีเอชก็เล่นงานเทเกอร์ได้อยู่นะครับ อาเคนจับ เราแบกไป ดีดกระเชือก เทเกอร์ลงไปข้างล่าง อ้าว ทีเอชใส่ Pedigree เคนครับ เรียบร้อย มา ไม่ยอมครับ Sweet Chin อีกหนึ่งที ซ้ำเคน โดนเบี่ยงตกเวที
This has just been an absolute massacre.
เอาเคนตามครับ เทเกอร์ก็เล่นงานทีเบสต่อ
That shot
เฮ้ย เดี๋ยว เอาวิ่งขึ้นเวทีไม่ได้ โดนบูลด็อก เฮ้ย มันติดอะไรอ่ะ ติดโต๊ะแน่นอน อ่ะ reverse ได้ครับ จะจับอะไรเวียง เอาโดนเวียงไม่ขึ้น ฝั่งนี้ไม่ได้มองเลยนะครับ มองแต่ตัวเอง เอาไปโขกกับขอบเวที ทีเบสเดินมา โดนเคน อ่ะ reverse ได้ครับ ขึ้น ไม่ขึ้นอีก จับหักคอกัน เออ มันต้องขึ้นฝั่งนี้ มาเทเกอร์
Classic H B K being the showman that he is.
เทเกอร์เดินอ้อมไปหาทริปเปิลเอชครับ
One more time, but he's got to strike.
เคนขึ้นมาไหม นี่โชว์ตัว X ใส่เลย
Antagonizing your opponent instead of attacking.
เอาจะวิ่งลงไปไม่ได้อีก ทริปเปิลเอชส่งเทเกอร์มา เวียง อ้าว ไม่ไปที่โต๊ะด้วย เวียงตกลงไปข้างล่าง อะไรกรรมการ โอ้โห ถีบไม่โดน
Anything can happen in W W E.
ชาลส์โรบินสัน มองอะไรแล้ว
Entire W W E Universe is gonna have to pick their jaws off the floor after this one's done.
เคนขึ้นมาครับ เหยื่อโต๊ะ ลายต่อไป เอาโดนจับแบก โอ้โห กดไม่ทัน เอาไปดีดกระเชือกอีกรอบหนึ่ง ที เอส มาเหวี่ยงเคน ปั๊ม
Maybe just stay down, man. You've done enough.
กรรมการลุกมาแล้วครับ เอาเทเกอร์เอาดาบเคนโดมาตีเคน
All right, back to it. Returning to the
จับต่อย เออ จะทำอะไรเทเกอร์ เคนไปยืนมึนอยู่ข้างล่าง มาเหวี่ยงไปที่โต๊ะ เออ อย่างนั้นแหละ วิ่งเข้าไป ถีบ โต๊ะพังครับ กดเลย หนึ่ง สอง ยัง อ่ะขวางลำตัวใส่เคนอาทิตย์ไปใส่เพดิกรีครับ
This is vintage Hunter.
ให้เพื่อนกดเลยเดี๋ยวเราจะกันไว้เอง แถม Swiss Chin อีกหนึ่ง
Will that prove to be enough this time?
เอาเทเกอร์ยัง โอ้โหเทเกอร์ยังยังอึด
You gotta believe that
มาแบบนี้
feel the agony of defeat is causing this never surrender attitude.
อ่ะทีเบสไปเข่าใส่เคน
Does he get him here?
กดละหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับโอ้ชนะมาจนได้ โอ้โห DX ครับเอาคืน อ้าวเราไม่มีท่าคู่เหรอครับ D-Generation X เออก็เป็นท่าธรรมดานะครับโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่แมตช์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Rose to the unique challenge of a tornado tag match.